ท่านผู้ชมครับ สงกรานต์ปีนี้แหมมันสนุกจริงๆ ไปที่ไหนก็สนุก จัดกันทุกที่ทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นตำบลหมู่บ้าน หรืออำเภอจังหวัด โอ้โห นี่เศรษฐกิจนี่ ไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้านนะครับ ไหลเข้ามาที่จังหวัดแพร่นี่ เตรียมตัวกันให้ดีครับนะ วันนี้วันที่ 14 15 16 ก็เด่นชัยนี่ก็ต้องเอากันให้เต็มที่จัดเต็ม นี่ที่ตำบลแม่จั๊วะนี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ โดยกำนันสิทธิชัยกาดเจริญเนี่ยกำนันหยากำนันหนุ่มเนี่ยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลโอ้จัดงานทีไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆนี่ก็ต้องทำแหละนะปีนี้เขาจัดเมื่อวานนี้ครับ ไปเห็นแล้วโอ้โหมันประทับใจมาก นี่ขนาดตำบลนะครับตำบลแม่จั๊วะเนี่ยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ยเราไปแข่งระดับอำเภอจังหวัดได้เลยนะครับ มีปาร์ตี้โฟมนี่แบบสนุกสนานนะครับ ชาวบ้านนี่ก็เฮฮากันสนุกกันมากนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดมีการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับซึ่งทางเทศบาลตำบลแม่จั๊วะไม่ใช่เด่นชัยนะครับแล้วก็กำนันตำบลแม่จั๊วะเนี่ยกำนันหนุ่มรูปหล่อนะครับ จัดเต็มจริงๆนะครับ ดูแล้วโหมันสนุกสนานนี่เขาให้ชื่อว่าสงกรานต์เที่ยงคืนถนนสาดน้ำนะครับสาดน้ำสาดกันฉ่ำจริงๆ มันไม่เที่ยงคืนนะครับ เล่นตั้งแต่กลางวันไปจนถึงตีหนึ่งสนุกจริงๆอ่ะนะครับ อันนี้ที่ตำบลแม่จั๊วะอำเภอเด่นชัยนะครับ เมื่อวานนี้โดยท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นี่ครับ ก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานร่วมกับนายเวียนกาดเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลแม่จั๊วะนายสิทธิชัยกาดเจริญกำนันตำบลแม่จั๊วะแล้วก็มีบริษัทแพร่ทรงไทยไม้สักล้านนาจำกัดให้การสนับสนุนด้วยนะครับ งานนี้ก็เฉลิมฉลองกันอย่างเต็มอิ่มนะไฮไลท์ก็อยู่ที่ขบวนแห่น้ำส้มป่อยน้ำส้มป่อยนะครับ อุโมงค์น้ำปาร์ตี้โฟมโอ้รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ในชุมชน แล้วก็มีรำวงย้อนยุคอันนี้มันมีทุกที่นะครับรำวงย้อนยุคเนี่ยนะคือทำให้มันสนุกนะครับแล้วก็มีมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวตำบลแม่จั๊วะนะครับแล้วก็ชาวตำบลเด่นชัยแล้วก็ใกล้เคียงไปเที่ยวกันเต็ม เขาเที่ยวกันจริงนะครับ ปีนี้ ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนตี 1เนี่ย มันสุดยอดนะถือว่าสุดยอด วันนี้วันที่ 14 15 16 ก็เด่นชัย 17 17 นี้อย่าลืมนะครับ ที่เทศบาลเมืองแพร่เนี่ย มี 11 เวทีนะครับ ศิลปินล้วนๆขบวนแห่นี่ก็ยิ่งใหญ่ 21 ขบวน เขาบอกออกบ่ายโมง ผมบอกถ้าออกบ่ายโมงก็นู่นนะครับตี 2นะครับจะเสร็จนะอันนี้ นำมาเสนอกันวันนี้ก็คือ แม่จั๊วะ เอาที่ใดมีสนุกสนุก ส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ แล้วปีหน้าก็เอากันใหญ่ๆ แล้วปีนี้รับรองได้ว่าเศรษฐกิจเฟื่องฟูนะครับ โอ้มันเฟื่องฟูจริงๆนะ แม้แต่ร้าน เมื่อวานนี้ไปถามร้านขายข้าวไข่เจียวนะ เขาบอกขายได้วันเป็นเกือบ20,000นะ จานละ25เนี่ย โอ้โหนี่ครับดีครับนะรัฐบาลชุดนี้ส่งเสริม การท่องเที่ยว นะครับปากท้องของประชาชนต้องเรื่องนี้นะครับเอามากัน นี่ที่ตำบลแม่จั๊วะอำเภอเด่นชัยครับ